สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวอัปเดตของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศที่ซาร่านุสราแบตเลอร์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มที่ข่าวของสาวรีสวินเทอร์สปูนหลังจากที่ได้เลิกลากับอดีตสามีและได้ประกาศว่าเธอจะไม่มีใครอีกแล้ว แต่ล่าสุดก็เตรียมที่จะลั่นระฆังวิวาห์รอบที่ 2 ส่วนหนุ่มคนไหนที่จะพิชิตใจเธอได้ไปชมกันเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าไม่สาวรีดวิเทอร์สพูนจะเคยประกาศว่าจะใจแข็งปิดประตูตายไม่ให้ใครเข้ามาวิ่งเล่นในหัวใจอีกรอบ แต่เมื่อได้เจอความดีและความเอาใจใส่แบบเสมอต้นเสมอปลายของหนุ่มจิมโทสคู่มั่นหนุ่มก็ต้องกลับคำเปลี่ยนใจค่ะ พอล่าสุดมีข่าวลือกันให้แซดว่าเจ้าตัวกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์แบบเรียบง่าย ในวันที่ 26 มีนาคมนี้ ซึ่งแหล่งข่าววงในยืนยันว่างานนี้จะจัดแบบส่วนตัวส่วนตัว ไม่หวือหวาและเชิญแขกเฉพาะที่สนิทๆเพียงแค่ 100 คนเท่านั้น ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรียกว่าความฮอตของพ่อหนุ่มหล่อออร์แลนโด บลูมยังมาแรงไม่มีตกจริงๆค่ะ ยิ่งกลายเป็นคุณพ่อยังหนุ่มก็ยิ่งดูเท่ แถมเพิ่มเสน่ห์จนไร้คนอิจฉาด้วยการช่วยภรรยาสาวอย่างมิแรนเดอร์เคอร์เลี้ยงลูกน้อยน้องฟินอีกด้วยค่ะ ซึ่งพระเอกหนุ่มเผยว่าช่วงเวลาที่เขาชอบมากที่สุดเวลาอยู่กับลูกก็คือตอนอาบน้ำนี่แหละค่ะ เพราะถึงจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ทำให้เขาจดจำและมีความสุขมากที่สุดเลย แม้น่ารักสักขนาดนี้เชื่อว่าสาวๆหลายคนคงจะอิจฉาหวานใจของหนุ่มบูมซะแล้วล่ะค่ะ งานนี้เรียกว่าหนุ่มๆต้องตาวาวกันไปตามๆกันทีเดียวค่ะ กับโฉมใหม่ของนางเอกสาวเอเดียนพาริกี้ในชุดเครื่องแบบนักรบสาวสุดเซ็กซี่ปี 2011 ออกมาให้ชมในภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ของสถานีโทรทัศน์ NBC ซึ่งขอบอกว่าชุดนี้เซ็กซี่มากๆ ก็ดูสิคะอะไรมันจะรัดได้สัดส่วนขนาดนั้น เรียกว่าเน้นมันทุกสัดส่วนจริงๆ ถ้าหุ่นไม่เลิศใส่ไม่ได้แน่ๆค่ะ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ